แกะล่ะ นะ <laughs> เราดูว่าวัวกับแพะนะครับ ตัวขนาดตัวต่างกันใช่ไหมครับ แต่ตกไข่เท่ากันเนาะอันนี้น่าจะเชื่อนะครับ ทีนี้แพะกับแกะบางคนแยกไม่ออกด้วยซ้ำนะครับ แพะแกะถามว่าตกไข่เท่ากันไหม เราคิดว่าน่าจะเท่าไหม เท่าเพื่อนบอกว่าน่าจะเท่านะครับ แต่ที่จริงแล้วแกะตกไข่ประมาณ สิบแปดวันนะครับ ที่จะมีซีสต์ค้างหรือเปล่าซีสต์น้ำซีสต์เนื้อนะครับ อันนี้นะครับเป็นที่มาของ ของวงรอบการเป็นสัตว์ เพราะฉะนั้นไข่ตกปุ๊บนะครับ เปลือกไข่นะครับ หรือฟอลลิเคิลที่เหลือเนี่ย มันจะพัฒนาไปเป็น ซี แอล นะครับ หมอบางคนบอกว่าคำหา ซี แอล นะครับ อัลตราซาวด์หา ซี แอล หาเพื่ออะไรครับ
นี่ครับรถของแท้เลยครับผมลุยทุกสถานการณ์ครับทุกสภาวะ เพื่อความสะดวกสบายนี่ครับล่มเลยคราวนี้ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับ <laughs> เห็นแต่อยู่ในคลิปนี่นี่ของจริงยังไม่เคยเห็นนี่แหละ นี่แหละคือแรกครับ ถือว่าเป็นกลุ่มพิเศษมากครับกลุ่มแรกที่ได้เห็นของจริงเลย พี่หมอแมทกับทีมงานรักภักดีฟาร์มนะดำเนินการเลยได้ครับว่าเสียอย่างไรครับมาสังเกตเอาเด้อลูกเด้อ เพิ่นเริ่มทำงานแล้วนะนี่ มันเห็นอย่างแน่แต่ละมือ แล้วก็มันเป็นสัตว์หรือยังมันพร้อมผสมหรือยังอันนี้มันเป็นอ่านาฬิกาข้อเท้านะครับไอ้ที่ติดข้อเท้าของวัวใครมีคำถามพี่หมอแมทครับผมลูกเมื่อกี้เพิ่งเห็นในภาพในจอเนาะ ว่าเฮ็ดอย่างแน่นะครับ ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ
ถูกน้ำฉีดน้ำถูกกันหน่อยก็หมานตลอดนะครับ นี่แหละคือการฝึกความอดทนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดอันนะครับเป็นของเดิมอยู่สามนะครับแต่ว่าเป็นของใหม่สี่อันนะครับ ตั้งสามรุ่นคูณกันแล้วก็เป็นร้อยคนนะครับร้อยคนร้อยยี่สิบคน ฝึกนะครับไม่ใช่สิ่งที่หาง่าย แต่ก็ต้องหามาเพื่อนักศึกษา บางที่ เขาตัดเอาเฉพาะมดลูกเขาไม่ได้เอาแบบนี้นะครับ อาจารย์ถึงกับขับรถ ไปเฝ้าเลย เฝ้าเพื่ออะไรลูกกำกับ ให้เขาตัดให้ตั้งแต่ช่องคลอดยันไปถึงรังไข่ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นให้เห็นคุณค่า และตั้งใจนะครับ แลบเงินล้านนะครับ เจ้าผู้อธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยทำไมเรียกว่าแลบเงินล้าน เพราะอาชีพนะครับหมอผสมเทียม ได้มีรายได้นะครับ อาจจะเป็นตัวละหนึ่งร้อย สองร้อย ตัวละ หนึ่งพัน สองพัน ก็ว่ากันไป นะครับ แล้วแต่กติกาของแต่ละที่ แล้วแต่กติกาของแต่ละฟาร์มนะครับ ปล่อยน้ำเชื้อได้ที่กลางคอมดลูกหรือว่า cervix แต่นะครับทางกรมปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็น ประเทศไทยหรือต่างประเทศนั้น แนะนำให้ปล่อยที่ตัวมดลูก ตัวมดลูกดูได้อย่างไรลูกว่ามันเป็นตัวมดลูกคือมันจะเป็นสามเหลี่ยมเป็นทางแยกนะครับ สอดให้ผ่าน cervix มาประมาณ สองถึงสาม เซน ให้ปล่อยน้ำเชื้อตรงนี้บึงกาฬมาเนี่ย เร็วมาอีกกันนะ อ้าวผ่านปรบมือ
เอาได้บ่
ได้แล้วนี่
เอาเมื่อกี้คือบักโดนคือยังบ่ทันได้อะผู้ใด
อ่าเขาแก่ฟาร์มควายงามตัวนี้เออ
โอ้ เขาแก่จังไหนลูกสาวตัวล่ะ
ประมาณนี้โอเคปรบมือ
พอดีอาจารย์นุพล เชิญชวนอาจารย์ให้ให้พูดคุยกับพวกเราไประหว่างนี้ด้วยนะครับก็
มีเคล็ดลับมีอะไรยันคุยได้ไหม
มันก็เป็นเรื่องของ ในมิติทาง
ใจเย็นใจเย็นครับเดี๋ยวก็ได้
พวกเราต้องรู้ว่า
เห็นหุ้งไปเขาสวิกไป
ไอ้สิ่งที่พวกเราฝึกฝนอยู่เนี่ยเป็น
เขาสวิกแล้วนะมันวะ เขาแล้วเขาดันให้ได้
เราเรียกว่าเป็นทักษะ
มันเข้าคออยู่
ทักษะก็คือสิ่งที่ปฏิบัติได้ทำได้
อ่ะปรบมือ
จะเร็ว เอามือหรือแง่งขิงนี่หรือจังไดนี่
เอาวันนี้ ปรบมือ
ใจเย็นลูกใจเย็น นี่ธนากร มีการแบบ
เป็นหมอเองเร็วเป็นหมอครับ
เพิ่นสอดได้เลยเพิ่นเฮ็ดขนาดนี้เด้เพิ่นคือคือเด้
เป็นหมอเอง เจ้าใหม่ก็ติดตัวนี้เหรอเมื่อกี้ ตัวนี้ก็ติด นี่แหละตัวยากตัวไง มันแมนบอลน้ำ อ่าดึงเข้าไป อ่ะดูเขาเขาผมจะละตัวน้อย
ครับ สวัสดีครับ BAOKASET นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ อากาศดีมากครับเช้านี้ครับ เช้านี้เป็นวันที่สองนะครับที่ ทาง สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์นะครับ อาจารย์ได้พานักศึกษาลูกศิษย์นะในช่วงปิดเทอมน้อยนะครับผมช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับ มาฝึกอบรมผสมเทียม โคนะครับผม เป็นการอบรมผสมเทียมโคให้นักศึกษาฟรีนะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกๆนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่สอง ที่เด็กๆจะได้ฝึกล้วง ผสมเทียมนะครับ มือใหม่หมดเลยนะครับผมอยู่ปีหนึ่งครับ ทั้งหลักสูตรปวส และก็ปริญญาตรีนะครับ เมื่อวานนี้ก็เด็กๆก็ได้ทำการ คลำมดลูกจากโรงฆ่าสัตว์ไปแล้วนะครับ หลายๆคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากนะครับ จากที่ผมได้สัมผัสแล้วก็ได้สัมภาษณ์ลูกศิษย์ทุกคนนะฮะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับ นักศึกษาสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เรานะครับ ปีนี้ที่เป็นน้องปีหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคน เราก็เลยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามกลุ่มนะครับ กลุ่มละประมาณสี่สิบคนนะครับ เพื่อที่จะมา ล้วงแล้วก็ฝึกผสมเทียมตรงนี้เพื่อให้เกิดความเข้มข้นแล้วก็ให้ทุกคนได้ปฏิบัติจริง นะครับ ก็เลยแบ่งเป็นสามกลุ่ม อันนี้คือกลุ่มกลุ่มแรกที่มานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมแม่วัวล้วงอยู่นะครับ ป๊าดรองเท้าบูทเพิ่นไหม
อ๋อเปิดซิงค่ะอาจารย์
เอาไหมเอาไหมเหยียบไหมเปิดซิ่งไหมเหยียบไหม เหยียบนั่นแหละเพื่อนแล้วเห็นว่า
ไม่เตะคนนะครับต้อง safety first ก่อน ก่อนจะทำอย่างอื่น ถือไว้ก่อนคนละหนึ่งอัน อาวุธนะครับ
เอามาคือสีทำแขนเจ้าของอะไรมา โอ้นั่นยังไง
ใหญ่กว่าอยู่ครับ
ใหญ่กว่าอยู่เนาะหน่อยหนึ่ง ดูแลได้ลูกดูแลเด้ ไม่ใช่ว่าแจกแล้วแจกเลยแจกอีกแจกอะไรไม่ได้เด้ ล่วงอยู่หันละครับผมจนกว่ามันสีขาด
ของดีนะครับเก็บรักษาไว้ดีๆหมายเลขหนึ่งเข้าหมายเลขห้าเจ้าแดนอยู่ด้านหลังต้องขึ้นจับหางวัว สองสามสี่ ตักน้ำตักผ้าล้างทำความสะอาดวัวทำความสะอาดพื้นพร้อมไหมพร้อม ไหน เอาถุงมือเอาอาวุธขึ้นมาโชว์อีกครั้งสิ
แหกหมานแหกหมาน
พร้อมไหม พร้อม เออโชว์หน่อย เทียมนะครับ artificial insemination คือการสอดล้วงนะครับ ผ่านคอมดลูกเข้าไปตัวมดลูกแล้ว breeding กันนั้นปล่อยน้ำเชื้อนะครับ เพศผู้เข้าไปในเพศเมียขณะที่เพศเมียติดสัด แต่วันนี้นะครับจะเป็นการสาธิตการผสมเทียม เนื่องจากว่าวัวทุกตัวนี้ ไม่ได้เป็นสัด ลองจากวัวตัวที่ยากก่อน ถ้าแม่วัวติดสัด มันจะสอดง่าย เนื่องจากว่า cervix นั้นเปิดและขยาย
สาวๆลูกยกอ่าทางได้ตอนขยับไปนิดนึง
อยากไปชิดชิดมุมเลย
ขยับไป ด้านหลังลูก โอเค
ลูกพ่อ
โอ้นี่ก็แหกมานมูมาดีเลยป่ะ สาดใส่ก้นก่อน เอออย่างที่ได้ไหมเนี่ย โอ้
มัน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 
ตีบ้านนาครับนี่แหละครับของแท้ อ่าต้องแบบนี้ลูกต้องแบบนี้จริง
เออมันต้องแบบนี้แหละ
มีคนแรกเลยตั้งแต่ที่เห็นมานี่ เนี่ยเห็นไหมพี่ตี
แล้วได้น้ำมันแล้วได้น้ำมันแล้ว
ตีบอกว่าถ้าไม่เกรงใจจะใช้อย่างอื่นทำ
น้ำลงยังไง มาเพียงหมด
ปืนผสมเทียมต้องแกว่งเด็ดตอนอยู่เสมอนะครับ น้ำมันพืช จุ่มเพื่ออะไร
หล่อลื่น
ครับหล่อลื่น
เจ็ดมือจุ่มจุ่มคือสิจกปลาแดกนี่ละ
เหมือนกลวยลูกทำเหมือนกลวย
เป็นไงนะ
ล้วงเอามูลออกก่อนนะครับ เฉียงขึ้นกี่องศานะครับ
สี่สิบห้าครับ หนึ่งเนี่ย
แล้วตรงเข้าไปนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางล็อกที่ไหนนะลูก ล็อกคอมดลูก นิ้วโป้งอยู่ตรงไหน ปากมดลูกนะครับ ฝรั่งเรียกว่าอะไร อาจารย์บอกให้พูดบ่อยๆ มันจะได้จำได้ Os of อะไร of of os uterus นะครับ ตอนนี้นะครับอาจารย์เองก็มีผู้ช่วยนะครับมาตรวจนะครับ มีพี่ปอโทนะครับเป็นมหาบัณฑิตที่จบไปแล้ว หนึ่งคนนะครับ พี่โกเมนนะครับ นี่ไงครับพี่โกเมนครับ
ครับ
เอาปรบมือต้อนรับพี่โกเมนหน่อยครับ
พี่ปอนพี่ปอน
พี่ปอน
เรียกพี่ปอนก็ได้นะครับ
เกี่ยวกับเสือขายาว
ครับเริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้วครับ ปฐมฤกษ์ กลุ่มที่หนึ่ง
คนลังอยู่นี้
ใจเย็นนะลูกนะใจเย็นนะ ใจเย็น ถ้าโดนกระเพาะปัสสาวะนี่ฉี่ราดออกมาเลยได้ลูก ครับรุ่นแรก กลุ่มแรกเลยครับรุ่นแรกเลยกลุ่มที่หนึ่ง
นี่ไปนี่ไป
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยัง
ไปดูมัน
ไอเราเราชื่ออะไรชื่อเล่นอะไร ชื่อเล่นอะไรอะไรนะ
เบนครับ
เบนซ์พนันครับพี่ปอนวะ
บรู้ครับ
ฮะ สองรอบ สองรอบ เอา เอาไม่ยอมไม่ยอมพนัน
อาจารย์นุกูลครับ
ครับผม
ฝั่งนี้บอกว่าเข้าแล้วว่างั้น
อ่าโอเคเดี๋ยวตามไปเบิ้ง หกนาทีโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับลูกนิดหน่อย อันนี้คุณหมออย่างไรครับผม
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ส่งเข้าประกวด
ผ่านครับ
ตบมือเนี่ยโอ้โห
ตัวนี้ก็ผ่าน
หมอยังนี่หมอยังครับ
หมอวันครับ
หมอ
หมอวันครับ
วันใช่ไหม วันนะครับจากบุรีรัมย์ครับผม โอ้โห
บอลผ่านจริงไหม เอาปรบมือหน่อย
เฮ้ย
สองแล้วครับสองแล้ว
สุดยอดเลยเอาคือฟุกมาแต่เราคือหัวเราเอา เออสุดยอดเลยครับตอนนี้
ฮะ
เอาคุณหมอชมพู่ออบย่อมเด้อ
หมอน้องกรุงมาเนี่ย ดันไปดันไป ออกเลยลูก สู้เขามาพักผ่อนถอดแก้ความง่วง
พูดอะไรเลยนี่
ผ่านครับหมอน้องกรุงครับ
โอ้
ตามแล้ว
ไหนล่ะ
แล้ว
ชมพู่
เฮ้ย
ซื้อสุดยอดเลยวะ ฮะ
มานี่กับหมอสกลตัวนี้หมอสกล
อันนี้ถือว่าเป็นอาจารย์เลี้ยว
หมอร้อยเอ็ด
เป็น สารวานสาวคนแรกเลยนี่ตั้งแต่ที่ทำมานะครับห้าปีห้ารุ่นนะครับ
แมนแมน
ที่สอดได้นะครับ ไปไหนเนย ฮะ คุณหมอเนี่ยนี่คุณหมอ เห็นไปเห็นไป เห็นอนาคตเจ้าของไป ถาม เอามาเห็นนะเลย ฝั่งนี้ครับอันนี้เห็นอะไรหรือยังครับ นั่นแหละมืดตึ๊บมาทำอะไรนะไม่เป็นไรโลกไม่เป็นไรครั้งแรกนะครับ โมเมนต์ว่าสิเป็นตั้งแต่ เกิดมากกับเป็นอาจารย์เลี้ยวบอกสิแม้มันโมเมนต์ได้โลกอาจารย์เลี้ยวครับหมดเวลาแล้วนะครับกลุ่มนี้ครับผมมาเจ็ดแปดนาทีแล้ว
ถอยก่อนปรบมือปรบมือ
อ่าปรบมือเดี๋ยวเอาไหมลูกเอาไหม การเดิมพันกันได้นี่
แมนแมนแมน
อ่าอย่าตัวอาจารย์ให้ล่วงเรียนซื้อๆนะโอเคบอ ต้องเดิมพันกับอาจารย์เลี้ยวเด้อ
อัน
อันเป็นไงลูก
แล้วไปบนเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ถามอยู่จันยังหนีมานี่มานี่มาอยู่ตรงนี้อันมานี่ทำมานี่ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมที่ได้ล้วง
ครั้งแรกค่ะ
กับเมื่อวานที่ เขาเรียกว่าคำมดลูกลงฆ่าสัตว์กับวันนี้ของจริงเป็นไง
แตกต่างกันมากเลยค่ะอาจารย์อันนั้นมันมองเห็นได้อันนี้มองไม่เห็น
แสดงว่าเมื่อวานนี้แอบมอง อาจารย์บอกบอกให้เบิ้งเห็นบ่ล่ะ แล้วแล้วแล้วคำเจอ cervix ไหมคอมดลูกไปวันนี้เจอใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เจอแล้วก็มันก็มัน
มันเป็นยังไง
อันนี้มันยุ่มไหมคะ มันยุ่ม
อันนี้ มันยุ่มไปยุ่มมากเลยนะ ก็เลยสอดเขาว่าได้เป็นวะ แต่ว่าถ้าเป็นมดลูกลงข้ามันเห็นใช่ไหมมันก็เลยสอดได้เอาเอาลูกเอาลองเอาตัวไหม ถือว่าเริ่มต้นดีเนาะถือว่าครั้งแรกโอเคลูกสู้ๆครับสุดยอดเลย บีมันงงมันหันมายุ่มมันก็เลยตกใจหันมาอย่างว่ายุ่มมา
อีสานแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะลูก อ๋ออันนี้หมิวใช่ไหม เออหลงกับหันเมื่อกี้เนี่ยหมิว เห็นอะไรหรือยังเจอยัง
เจอคอมดลูก
เจอคอมดลูกแล้วโอ้โอเคเอาได้มาจะโอเคแล้ว
มันจะงอไปเด้
กางนิ้วออกกดลง ช้อนขึ้น
จะเข่าพวกเขาแล้วตอนนี้มันขึ้นอยู่เลิกแค่หรอ
ถ้ากล้าเดิมพันพี่ปอนก็ให้พี่ปอนมาตรวจได้ สิบเด้
ดีบอมีว่าจากที่เรา
ว่าผมก็ว่าเข่าแล้วเนาะ
มั่นใจวะ
ว่าครับถ้าตรวจเบื้องไหนวะ
ก็สิบแล้ว
สิบบาทแล้วเนาะ
ขึ้นสิบลงสุดครับ ตีบันหน้ามั่นใจวะ โอ้เป็นห่วงลูกสาวเลยว่ะแขนก็ได้หน่อยเลยว่ะเอา มีแห้งบ่
สู้ก็
ปวดบักคักเลยที
อะไรอีหลีก็จะเอาเงินหมอ
เอาอันนี้ บิวทุกๆสิบนาที
ตรวจด่วนใช่ป่ะ บ้านขอนไว้
บัวขาว หลอกพี่ปอนไปแล้วหนึ่งนะครับผมรุ่นกลุ่มนี้ครับ
น้ำบอกน้ำบอก
นี่ครับ อำนวยความสะดวกให้หมู เพิ่มได้ตัวเมื่อเช้า
ได้ตอนหนึ่งครับตอนบ่ายได้อีกตัวหนึ่ง
โอ้ได้ตอนบ่ายตัวหนึ่งแสดงว่าไม่ฟุกละ ชมพู่เป็นไงลูก ตอนบ่ายก็ได้อีกบ่ ว้าบ่ฟุกแล้วแต่นั่นนะของแท้แล้วครับ สุดยอดสุดยอดไม่เป็นไรลูกใครใครที่ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ว่าเด้อ เดี๋ยวสิว่าไอ้มูเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเจ้าของคือบ่ได้เนาะคือมูไหม สิแข่งไอ้บุญแข่งวาสนาแข่งบ่ได้เนาะอาจารย์ริ้วเนาะแม่นบ่ ใช่ไหมขิม ได้ยังลูก
ยัง
ไหนโชว์ดูดูแขนได้แขนเล็กๆนะเดี๋ยวพี่น้องบ้างครับล้วงได้ไหม
ล้วง
ล้วงได้ไหม
ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
แต่ว่ามันมันดันออกค่ะ
มันดันออก <laughs> จะริ้ว แล้ว แล้ว เจอไหมคอมดลูก
จะพอยังไง
อาจารย์ลูกลูกพี่อาจารย์ริ้วไหมไม่ได้เตรียมเลยจักพ่อยังก้าวท่านว่าแต่ว่าแสดงตอนนี้คือยังงมอยู่ยังงมซาวยังหาไม่เจอลูกโอเคโอเค
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง ครับ
เฮ้ยยังล่ะ
ยืดพื้นครับ
เอาได้แล้วกำลังแขนดีแล้วล่ะ
หนึ่ง สอง
สาม
สี่
ห้าเบิร์ดเลยวะ เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอลเดาเสียเดา
เก้า
ไปเตอแอลวันนี้
สิบ
เพิ่มกำลังแขน โอ้เมื่อกี้อุทธรณ์พระท่านมา กระทำผิดครั้งแรก และรับสารภาพลดโทษให้ครึ่งหนึ่ง
โทษยังไม่รู้ครับว่าเบื้องหนังขากันเมื่อคืนในตัวนั้น
บอกว่าอย่าทำอะไรแข็ง
ดัง
สอง สาม
สี่
ห้า โอ้สงสัยสองเบ้าหนีเรียกรอดอกมากเลย
เหตุผลยังนี่
ไม่ออกไรครับ
ไม่ออกหลายเดี๋ยวเอาซิป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเลย
เฮ้ยจะเร็ว
ไม่ออกไรคือว่าตัวนี้ เอาอีกแค่เช้ากัน
วิดพื้นมือเดียวเด้จะเร็วเมื่อกี้เนี่ยไม่ออกหลายอ่ะ เดี๋ยวครับวะ